ผมมาแต่นี้จังโมงมาได้โดนเลยแมันวะ
บ่รู้เห็นละ อั่น มาก็เห็นโลดนะ
สวัสดีครับสวัสดี FC จอห์นนี่มือปราบดีครับขออนุญาตถ่ายคลิปครับมีมาโดยไซอีกครับเห็นลูกน้องบอกว่ามาจอดรถหาผมตั้งแต่ตีหาว่าท่านรอเจอผม ตอนนี้กำลังเตรียมงานนะครับ เตรียมไฟบรรยากาศไฟ ความสว่างไสว เจอกันนี้ครับวันที่30 FC จอห์นนี่นะครับ FC สายจวดมหกรรมจวด festival camping นะครับโต้ลมหนาวลมแห้งครับพี่น้องมึงใบไผ่เนี่ยนะอากาศดีแห้งครับ อยากให้พี่น้องมาสัมผัสบรรยากาศทุ่งนาผมนี่ผมกำลังให้ช่างไฟเห็นไหมครับไฟโรย ด้านนอก คุณไฟโรยเห็นไหมนี่ไฟ ไฟ สว่างไสวทั่วงานแน่นอนนะครับ มาพอดีทราบข่าวว่ามีมาด้วยใสอีกมาหา ไอ้ฝากเอางามได้นะ พอดีพี่น้องผมมาหาผมจากทั่วประเทศอย่าให้เสียซื่อบรรยากาศต้องสว่างไสว บรรยากาศนี่คือบรรยากาศเข้างานสปอตไลท์ติดจัดเต็มนะครับ เตรียมเต็นท์หรือจะเตรียมเสื่อเตรียมศาสตร์จองที่พักก็ได้ในอำเภอพิบูลมังสาหารที่พักเยอะแยะมากมายนะครับเดินทางท่านจะกางเต็นท์นอนก็ได้หรือจะเสร็จจากงานเดินทางไปพักที่โรงแรมรีสอร์ทในอำเภอผมเยอะแยะมากมายนะครับ มาเลยมาเที่ยวอุบล30นี้ครับวันเสาร์นี้ครับ บรรยากาศดีครับ ถังน้ำแข็งพร้อม นี่ครับบรรยากาศลานกลางเต็นท์โล่งริมน้ำบรรยากาศนะครับ สวยงาม มีหอด <laughs> ทางไปรีซีนะครับบรรยากาศดีครับเนี่ยตรงนี้ก็คือเวทีนะครับหันหน้ามากลางเต็นท์เลือกจุดตั้งกลางได้เลยบรรยากาศสุดยอดลมเวียววอยแบบต้นไม้บรรยากาศดีแห้งนะครับ นี่ฮะเราจะตั้งล้อมรอบริมรอบแม่น้ำรอบบึงนะครับวันที่30นี้มาเที่ยวอุบลราชธานีมาเที่ยวทุ่งนาครับจอนนี่นะครับ นะฮะมา นี่ครับมาได้ใส่อีก
ครับผมสวัสดีครับพี่จอนนี่ครับ
ไอ้ ดี
ครับผมครับ
ไอ้พาผมก็ได้ไปถาม
ครับสวัสดีผม FC พี่จอนนี่ครับผม
มาได้ใส่อีก
มาคันแรกเลยครับผมมากับรับลมหนาวกับที่งานวันที่30นี้ของพี่ครับของพี่จอนนี่เลยคันแรกครับผมแล้วก็กับบรรยากาศชิลๆผมมาจากชลบุรีครับผมแต่
โอ้ มาจากไหนนะ
ชลบุรีครับ
โอ้มาจากชลบุรี
จังหวัดชลบุรีแต่ผมไม่นี่ไงผมขี่ท่องเที่ยวมาเรื่อยมาตั้งแต่ตอนนี้19วันนี้แล้ว
อ๋อ
ผมอ่ะ FC พี่จอนนี่ผมอยากมาหากับพี่จอนนี่สักครั้งหนึ่งแล้วผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ห้างของผม้มา
โอ้ โอ มาจากชลบุรีเหรอ
ครับผมครับ
โอ้มอไซค์รุ่นอะไรเนี่ย
อันนี้เมตังพยาครับผม
มันมาจากชลบุรีถึงเหรอเนี่ย
ครับช่องของผมเต้าสายฮาครับผมทำคลิปกับฮาฮามาสักตาหัวเราะ
เหรอ
<laughs> อะไรตามเนี้ย ไปครับไลฟ์สไตล์ครับผม
ผมมา
ไหนนอนนั่น
โอ้มาเจ้าแรกเลยครับ
ครับ
วันนี้วันที่28
28ครับ
โอ้โห
ครับแต่เบ็ดเสร็จแล้วผมนับรวมมาแล้ว19วันนี้ครับผม
มาเจ้าแรกเลยครับ
แล้วก็
มากางเต็นท์นะครับ
ครับ ครับ
บรรยากาศดีไหมน้อง
บรรยากาศดีมากเลยครับผมบรรยากาศหนาวเลยครับผม
อากาศดี
ครับนี่มีลูกชายมาด้วยครับ
อะไรคืออะไร
ลูกนี่ครับ
อุ้ย
นะเดี๋ยวโดดลงมาครับผมเพราะผมซื้อมาคือไปเดินตลาดแล้วเจอไงสวยงามเลยมันน่ารักดีตัวละ10
ลูก
บาทผมก็เลยเอามาเลี้ยงด้วยเอาเป็นเพื่อนร่วมทาง
เอาร่วมเพื่อนร่วมทางเหรอ
ครับเพราะว่าเดี๋ยวผมไปต่ออีกหลายที่ไงก็เลาะไปเรื่อยเลยครับพี่จอนนี่ครับบรรยากาศทุ่งนาพี่จอนนี่สุดยอดเลยบรรยากาศดีครั้งแรกที่ผมมาเลยครับเนี่ย
อ๋ บรรยากาศดีนะ โอ้โหเป็นไงบรรยากาศดีนะ
บรรยากาศดีมากเลยครับ
เลือกมุมไหนจะกลางมุมไหนอ่ะเลือกเลยโอ้โห
ผมเนี่ย ผมขอมุมนี้นะครับผม
เอามุมไหนมุมไหน
เนี่ยมุมฮอดเขียงนาเลยครับผม ครับผมเนี่ยมุมโมกอ่ะเขาเรียกอะไรนะเอิ้น
ในฐานะที่เราเป็นนักท่องเที่ยวเป็นเจ้าแรกที่มาเห็นบรรยากาศ
ครับ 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 ครับ
เล่าให้พี่น้องเราฟังผ่านออนไลน์ FC พี่ได้ว่าบรรยากาศดีไหมทุ่งนาพี่
ครับ ครับโอ้บรรยากาศดีมากเลยครับผมขอขอบพระคุณพี่จอนนี่พอดีผม FC พี่เขามากเลยเราได้เจอผมมานั่งรออยู่ประมาณเกือบชั่วโมงกว่าแล้วครับผมครับยังไงก็ให้ดวงได้เจอพี่จอนนี่สักครั้งแล้วก็ดูกับบรรยากาศรอบข้างแจ๋วมากเลยครับ
<laughs> โอ้ บรรยากาศดีนะห้องน้ำก็นี่เลยนะ
โอ้แบบ ครับผมห้องน้ำใหม่เอี่ยมเลยครับผม
นี่คือห้องน้ำทำใหม่เอี่ยมเลย
ครับ
ตอนนี้ช่างพี่กำลังติดตั้งไฟเห็นไหมมีไฟสว่างไสวเดี๋ยวจะมีไฟรอบบ่อ
ครับ ครับโอ้ ครับผม
นะครับทุกคนก็สามารถกางได้เลย
ครับ
กางรอบบึงเลือกกางได้เลย
เลือกกลางได้เลยครับเนาะ ครับพี่
เวทีจะอยู่นู้น
ครับ
เวทีกล้องแพนตามด้วย
ครับ
เวทีก็จะอยู่ทางนู้นนะฮะเวทีหันหน้ามาทางนี้
ครับ
ทุกคนจะนั่งริมน้ำลมเย็นๆไอน้ำ
ครับผม ครับ
ใกล้ห้องน้ำห้องน้ำมี2จุดฝั่งนู้น9ห้อง
ครับ ครับ
ฝั่งนี้9ห้องนะครับห้องน้ำห้องอาบน้ำ
ครับ
มีพร้อมระบบน้ำระบบไฟจัดเต็ม30นี้ครับ FC Johnny FC สายจวด มีทั้งวงกูแคนวาไรตี้จากค่ายจอนนี่มิวสิกนะครับและก็มี หมอลำซิ่งมีหนังกลางแปลงมีกิจกรรมสนุกๆในงานมากมายต้องขอบคุณน้องชาย
ครับ
เตาะใช่ไหม
ขอตาออฟสายฮาครับ
ชื่ออะไรนะ
ตาออฟสายฮาครับก็ผมชื่อออฟครับผม
ตาออฟสายฮา เดินทางมาจากชลบุรีเลยโอ้โหเจ้าแรกเลยนะครับ
ชลบุรีครับผม ครับ
เจ้าแรกเลยไอพี่ถามหน่อย
ครับ ครับผม
พี่ยังสงสัยว่ารถคันนี้มันวิ่งมาจากชลบุรีได้เหรอ
ก็คือผมทำคอนเทนต์ปีละหนึ่งครั้งปีที่แล้วผมไปนู่นมาจอลือแม่ฮ่องสอนแล้วก็กอเซโลครับ
ไปถึงแม่ฮ่องสอนเหรอ
ไป แม่ฮ่องสอนมาแล้วครับนี่ครับป้ายอยู่มีชื่ออยู่ครับ
คันนี้เลยนะ
คันนี้เลยครับเดี๋ยวนี่เดี๋ยวขากลับผมจะขอให้พี่จอนนี่เขียนใส่ให้หน่อยครับ
แล้ว อ๋อได้ทุ่งนาจอนนี่มือปราบเนาะ
ลายเซ็นพี่จอนนี่เลยทุ่งนาทุ่งนาเอาไว้หม่องนี้อะไรครับนี่เอาชัดๆเลยครับผม แจ๋วเลยครับผม
ไม่แล้วรถคันนี้มันได้ไปทำเครื่องอะไรใหม่
เครื่องเดิมครับเครื่องคือเครื่องเก่าๆเลยครับเครื่องเดิมแต่ผมขี่ครับผมขี่แบบขี่นิ่มๆมาเรื่อยๆครับผมขึ้นไหนนอนนั่นแล้วก็มีแฟนคลับอะไรเงี้ยเขาให้ผมไปนอนบ้านมั่งอะไรมั่งผมก็นอนผมก็ทำคลิปมาเรื่อยครับทำมาเรื่อยอะไรผมเน้นแบบตลกเฮฮาอะไรแบบมีความสุขนอนนานอนเงี้ยจีหนังนี่ฮอดจีหนังครับผมครับเพราะว่าผมเลือกมาอุบลเพราะว่าหลานผมอยู่อำเภอศรีเมืองใหม่ครับ
กล้องยืนด้านนี้ อ๋อ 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 อ๋อ
ครับ
โอ้
ก็เลยครับ
ไม่น่าเชื่อนะมาจากรถแบบนี้
ครับก็ขี่มาเรื่อยครับ
มาเรื่อยใช่ไหม
ครับภาษีเต็มครับ เขาเห็นสภาพแล้วเขาบอกภาษีเต็มครับเจอด่านเนี่ยโอ้มันได้ใส่อีก <laughs> เขาบอกเหมือนพี่จอนนี่เลยครับเพราะว่าตั้งแต่เข้าเขตมาก็เจอเลยครับ
ใช่ไหม
ครับผม
เอา ขอบคุณ
เจอพี่ครับผม
น้องชายมากนะ
ขอบคุณครับพี่จอนนี่ครับครับ
ชลบุรีอุบลพี่น้องกัน
ครับ ครับครับผม
ขอบคุณที่มาเที่ยวทุ่งนาพี่
ครับ
ห้องน้ำสะอาดๆตรงนี้เลยนะน้องนะ
ครับผมได้ครับครับ
เลือกใช้สถานที่กลางได้เลย
ครับ
เดี๋ยวพี่หาอะไรอร่อยมาต้อนรับ
ครับ
มานั่งกินกัน
ครับ
นะครับ ต้องขอบคุณน้องชาย
อืม
นึกว่ามาได้ใส่อีกเรื่องหยังนะครับเนาะ
<laughs>
ขอมาเที่ยวงานวันที่30 นี้
เออ
30 นี้ครับ ขาขั้นใดเห็นคลิปนี้วางแผนชวนแฟนชวนเพื่อนชวนครอบครัว มา meeting ที่ทุ่งนาจอนนี่ได้เลยนะครับ เจอกันครับ30 นี้ขอบคุณน้องชายมากขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับพี่จอนนี่ครับครับครับผม